จะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อ ก็หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูท้องจริงๆเอ่อแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่หมอไม่แน่ใจ ท้องของคุณดูโตผิดปกตินะคะ ทั้งที่ไม่เคยตรวจนี่คุณตั้งครรภ์ได้นะคะคุณหมอ นี่มันจะถูกมานะคะ ไหมคะเรากลับมา เดี๋ยวก่อนไหมแม่ว่า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับแม่ ฟิลเขาก็เป็นเมียของผม แล้วก็ตอนนี้ เขาตั้งท้องอยู่ครับ
ครับ
แม่เลิกใส่ร้ายฟิลได้แล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ไหมคะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม วันนี้ผมช้าง เมืองสุรินทร์ก็จะมาไลฟ์สดพูดเรื่อง
ขอดูก่อนนะคะ
ทหารเขมรกับทหารไทยครับ ข่าวล่าสุดวันนี้ครับผม ช่วงเวลาสิบโมงครับ
ไม่ ฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนี้เด็ดขาด
ก็ได้ ทหารเขมรก็ได้มีการถอยทัพออกจาก
ไหม
บริเวณพื้นที่ซับซ้อนเป็นที่เรียบร้อยครับที่บริเวณช่องบกครับที่เคยขุดไว้ครับ
ก่อน แม่ลืมของสำคัญไว้ที่บ้านไหม
ก็ได้ถอยทัพเป็นที่เรียบร้อยครับผม
แม่ขอกลับไปบ้านไอนะ
พร้อมกลบคูเลตที่ขุดไว้นะครับ จบอย่างเรียบร้อยเลยครับผม แต่ก็ยอมถอยออกจากพื้นที่ซับซ้อนในบริเวณช่องช่องบกตรงนั้นครับ สงสัยจะ
ไหนคะ
เป็นเพราะปิด
ช่วงนี้ต้องแยกธุระ
ชายแดนป่ะครับปิด เส้นทางชายแดนนะ
ดูเหมือน
ก็เลยได้ทหารเขมรก็ยอมถอยครับยอมถอยออก จากบริเวณ พื้นที่ซับซ้อนช่องบกที่เคยขุดคูเลนไว้ครับพร้อมกลบคูเลนเรียบร้อยเลยครับ
เอ่อ ว่าดูคนแก่
แคปเลยพี่ ปิดไมค์ก่อน
ถ้างั้น เพื่อความสบายใจที่ฉันอุตส่าห์เสียสละลูกๆให้คุณ แบ่งยกสมบัติให้ฉันกับลูกได้ไหมคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณดูสองท่านนะครับ
ไม่ได้
ท่านใดเข้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็มาพูดถึงประเด็นครับ
ไม่ได้
วันนี้ก็ทหารเขมรก็ได้
แกจะ ฉัน
ยอมถอยทัพเป็นที่เรียบร้อยครับบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีครับพร้อมกลบคูเลนที่เคยขุดไว้ครับ
แกกำลังโดนหลอกอยู่
คิดว่าเราคุยกันจบ
สวัสดีคุณดูสิบท่านนะครับดูคุณดูสิบล้านดวงใจครับผม
แม่ยังจะใส่ร้าย
นะครับเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับพี่น้องครับ
ตอนแรกอะ แม่ก็ไม่เข้าใจ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้เวลาสิบนาฬิกาครับเวลาสิบโมงเช้านะครับผม
ว่าทำไมกระจก มันถึงได้ไม่บอกความจริงว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ท้อง
ก็ได้มี รายงานข่าวจากกรมทหารครับได้ทหารเขมรก็ได้ถอยทัพ
แต่พอผู้หญิงคนนี้ท้องจริงๆแม่ก็เข้าใจแล้วว่ากระจกมันไม่มีปัญหาแต่แม่ใช้คำถามผิดคำถาม
บริเวณช่องบกเป็นที่เรียบร้อยครับผม ยอมถอยครับทางยอมถอย เนื่องจากว่าประเทศเราปิดปิดด่านครับ
นี่คุณแม่พยายามจะพูดอะไรกันแน่คะ
หลายพื้นที่เลยปิดเป็นเวลาเนาะ
ถึงคนตรวจครรภ์น่ะ
ล่าสุดก็
มันจะบอกว่าเธอท้อง
ทหารเขมรก็ยอมถอยออกจากพื้นที่ทับซ้อนตรงนั้นไปนะครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะท้องกับลูกชายฉัน
เดี๋ยวเบาเสียงหน่อย ลดเสียงนิดนึง
นี่แม่พูดอะไรของตัวเองอะครับ
ไลฟ์สดอยู่
คือไม่ท้อง
บอกให้แฟน ลดเสียงหน่อยครับเสียงดังเกิน
ได้ไงครับ ก็ในเมื่อเราสองคนเป็นสามีภรรยากันนะครับ
ไอ้
สวัสดีพี่สุวิทย์นะครับสวัสดีพี่สุวิทย์ครับผม
แม่มีความลับข้อหนึ่ง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ที่แม่โกหกและปกปิดไอ้มาตลอด
ขอบคุณทุกท่านนะครับคุณดูทุกท่าน
ไอ้อยากรู้ไหม
ครับ
ว่ามันคืออะไร
ก็ เมื่อวานก็เลิกงานมาดึกก็ว่าจะไลฟ์สดไลฟ์ไม่ไหวครับ นี่เลิกงานเร็วก็ไลฟ์สดหน่อย ยาย
กระจกวิเศษ
ยาย ลดเสียงหน่อย
ช่วยบอกความจริง ที่ฉันได้
เออเบาๆหน่อย สวัสดีทุกท่านนะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
โกหกลูกชายมาตลอดยี่สิบปี
ก็เรื่องสงครามก็ไม่มีใครอยากให้เกิดครับถ้าเกิดแล้วสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ผมคอยดูว่าทหารเขมรยอมถอยหรือจะ มีกลไกมีเล่ห์เหลี่ยมอะไร หรือเปล่าครับเดี๋ยวคอยดูครับ
แข็งแรงดีใช่ไหมคะคุณหมอ
ดูกันระยะยาวครับผม แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ยอมถอยออกคนละก้าวครับ เพื่อลดความตึงเครียดระหว่างนะครับชายแดนครับผม
หมายถึงเป็นหมันใช่ไหมคะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับพี่น้องครับมีเรื่องอะไรอยากจะบอกผมก็ หากพี่น้องรู้ข่าวข่าวสารครับเกี่ยวกับ ทหารตามแนวชายแดนก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับ
แม่เก็บ ของลูก ไว้ตลอดยี่สิบปีที่ผ่าน
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตามแนวชายแดนนะครับผม
เพราะว่าแม่กลัว
แต่ล่าสุดเมื่อเช้าผมก็ได้ฟังข่าวมาครับผม ว่าทหารเขมรครับยอมถอยออกจากพื้นที่ซับซ้อนบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แม่ปิดเรื่องนี้มาตลอด
สวัสดีพี่โดครับสวัสดีพี่โดโบด้วยครับผม
แม่กลัวว่าลูกจะเสียใจ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แม่กลัวว่าลูกจะอาย แม่ไม่อยากให้มันเป็นปมด้อย
พี่โดโบร้องไห้ทำไมครับ <laughs> ส่ง
แต่วันนี้แม่เห็นว่าลูกอยู่ตรงนี้
สติกเกอร์ร้องไห้ครับโอ้
จำเป็นที่แม่จะต้องพูดความจริง แม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำไป ก็เพราะแม่จะปกป้องลูกนะไอ้
ไม่มีอะไรครับผมพูดเล่นครับ ดีครับผมที่คอมเมนต์ในก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้ครับมีเรื่องอะไรอยากคุยกับผมก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมคุยคนเดียวคุยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ถ้าไม่มีคอมเมนต์พี่น้อง ผมก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรครับ
รักคุณจริง
พูดง่ายคือผมคุยคุยไม่เก่งครับผมถ้าไม่มีเรื่องพูดเนี่ยพูดไม่เป็นเลยครับ
รักคุณจริงๆนะไอ้
แต่ก็มีเรื่องนี้ครับ ก็คือว่าเป็นข่าวดีหน่อยครับที่ทหารเขมรยอมถอยออกนะครับจากพรมแดนพื้นที่ซับซ้อนไปนะ ก็ลดความตึงเครียดนะครับคุยไปคุยมาคนรัวหนึ่งท่านนะครับผม
ไอ้
เมื่อกี้ก็ดูสิบท่านนี้เลือหนึ่งท่านครับ สงสัยว่านี่คุยเรื่องอะไรเนาะสงสัยใจ
เพราะแม่คนเดียวเลยแม่ทำครอบครัวลูกชายตัวเองค่ะ
คุยไม่ค่อยไม่เก่งครับคุยไม่เก่ง
แม่ทำไว้ด้วย ฉันยอมทำทุกอย่าง เพื่อปกป้องลูกชายของฉันถึงมันจะผิดหรือถูก มันก็เป็นหน้าที่ของแม่
พี่ๆทุกท่านก็คอมเมนต์มาในช่อง YouTube ผมว่า
ลูกชาย
ถามว่าพระรุ่นโน้นรุ่นนี้นะครับ
คนอย่างหล่อนน่ะ
เล่นหาราคาเท่าไรดูยังไงครับผมผมก็ตอบไปไปในแชทแล้วครับข้อความแล้วครับผม อย่างเมื่อวานก็มีท่านพี่ถามหลวงปู่ดุลครับรุ่นอะไรนะ พุทธเปรตปีหนึ่งห้าครับเหรียญพุทธเปรตปีหนึ่งห้าว่าระหว่างเนื้อทองแดงกับเนื้อนวะดูยังไงครับผม ตามที่ผมดูเหรียญครับเนื้อทองแดงขอบข้าง จะไม่แดงครับถ้าเป็นเนื้อนวะขอบข้างจะแดงแป๊ดเลยครับผม เหรียญรุ่นพุทธเปรตหลวงปู่ดุลอตุโลครับปีหนึ่งห้าครับผม ธนวะขอบจะแดงเย็ดนะครับ ถ้าทองแดงนะขอบจะไม่แดงครับ ก็เหมือนเหรียญ หลังโบสถ์นะครับโบสถ์ใหญ่ครับก็เหรียญ อะไรนะผมลืมชื่อรุ่นอีก ขอบจะแดงครับเป็นเนื้อนวะเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ กล้องกล้องห่างๆหน่อยใกล้เกินครับ ประมาณนี้โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม อ่าเมื่อกี้ ผมก็ได้เล่าถึงเหรียญ หลวงปู่ดุลอตุโลระหว่างเนื้อทองแดงกับเนื้อนวะดูยังไงครับ ช่วงนี้ครับ พระที่มาแรงสุดก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับกับหลวงปู่พระไม้ก็เป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับ แต่หลวงพ่อเกษมพระกระแสแรงไม่ไม่มีตกครับผม พ่อเกษมเขมโกครับ จังหวัดลำปางนะครับผม ช่วงนี้มาแรงมากครับ ครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับผมกระแสแรงเช่นกันครับหลวงปู่หงส์นะครับ อ่าพี่อะไรก็มาเข้ามาทักทายคอมเมนต์กันได้นะครับพี่น้องครับ อืมหมายพี่สวิตพี่โดโบครับอยู่ไหนครับพี่โดโบ ออกไปยังครับตอนนี้ คอมเมนต์ อ่าพิมพ์ข้อความพูดคุยทักทายกันได้ครับผม สวัสดีดูหนึ่งท่านนะครับสวัสดีดูหนึ่งท่านนะครับผม อยากสอบถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับหรือท่านมีข่าวสารอะไรก็ อ่าบอกผมด้วยครับผม สวัสดีดูสามล้านดวงใจครับสวัสดีครับผมสวัสดีดูสามล้านดวงใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อ่า วันนี้ก็ ผมจะมาพูดถึงเรื่องระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรนะครับ ข่าวล่าสุดเมื่อเช้าก็ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีหน่อยครับผม ก็ทหารทางฝ่ายกัมพูชาครับก็ได้ยอมถอยทัพออกจากพื้นที่ซับซ้อนครับบริเวณช่องบกนะครับ ออกไปพร้อมขุดคูเลนพร้อมกลบคูเลนที่เคยขุดไว้ครับ กลบเรียบร้อยครับผมก็ยอมถอยออกนะครับ ก็น่าจะเป็นผลกระทบจากที่ ฝั่งเราปิดชายแดน หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับกลัวปิดถาวรก็เลย น่าจะยอมถอยออกครับผม อ่าเลยก็ดูศูนย์ท่านนะครับผม อ่าวันนี้กันดูน้อยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน ไลฟ์หน้าครับเดี๋ยวไลฟ์นี้ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วกันนะพี่น้องก็เดี๋ยวก็ไลฟ์ประมาณสิบกว่านาทีสิบเอ็ดนาทีพอครับผม อ่า ช่วงนี้คนก็ ไม่ค่อยมีคนดูครับวันนี้ อ่าคนดูหนึ่งท่านกลับมาคืนนะครับผมสวัสดีครับพี่ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อ่าคนดูหายแล้วครับขึ้นลงลงครับอย่างนี้ ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมช่องช้าง ช่อง YouTube ช้างเมืองสุรินทร์ครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช้างเมืองสุรินทร์นะครับผมผมก็ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องสายอีสานนะครับ ของพระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยครับผม พูดง่ายๆคือทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ท่านใดชื่นชอบพระเครื่องหรือไม่ชื่นชอบพระเครื่องก็สามารถกดติดตามผมได้ตลอดนะครับผม คอมเมนต์พูดคุยทักทาย inbox แชทได้ครับอยากสอบถามเรื่องเหรียญรุ่นอะไรพระองค์ไหนนะครับ ล่าสุดก็มีคนคอมเมนต์มา เยอะเหมือนกันครับ ผมก็ได้ตอบคอมเมนต์ไปหมดแล้วครับพี่ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันไหนผมได้ไปเช่าพระ รายการใหม่เดี๋ยวผมจะมาลง ไลฟ์สดให้ดูครับแล้วก็ โพสต์แถบชุมชนให้ดูครับผมทำวิดีโอให้ดูนะครับ ในช่วงนี้ผมยังไม่ได้เช่าพระเลยครับ เดี๋ยววันไหนถ้าผมได้พระรุ่นใหม่มาเดี๋ยวผมจะลง ไลฟ์สดให้ดูหรือโพสต์ อัดเป็นวิดีโอไว้รับชมครับผม สำหรับไลฟ์นี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ YouTube ก็มีคนติดตามครับมีผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมผม ห้าพันสองร้อย เจ็ดสิบสอง คนนะครับผม ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ยังไงก็ ฝากพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ช่อง YouTube ช้างเมืองสุรินทร์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจุงกะบัดขอบคุณครับ